ราศีมังกรอาจจะได้ของที่คุณปรารถนาจากของคุณจะได้สมบัตินะปู่มุจลินคือสมบัติที่เกี่ยวกับความรักสวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรค่ะอันนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ความรักนะคะในเดือนมิถุนายน
คู่ของคุณ
2564 นะคะ เราจะใช้ไพ่ป๊อกนะคะเป็นการพยากรณ์ดวงของความรักของคุณนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะสรุปให้ว่านอกเหนือจากนี้มีอะไรบ้างจากไพ่เศียร108นะคะ จะเปิดให้3ใบนะในไพ่เศียร108อันนี้อธิษฐานเลือกไพ่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเปิดดูไพ่สมทบก่อน ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะที่เข้ามาชมคลิปแล้วยังไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะเพื่อเป็นค่าครู นะแทนกำลังใจให้อาจารย์กับน้องแอดมินนะคะจะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้ดูเรื่อยๆนะคะ อันนี้ ในส่วนของ ด้านความคิดนะคะ ความคิดของ ชาวลัคนาราศีมังกรนะบางทีคิดว่าเอ๊ะทำไม ฉันมีความรัก ฉัน อยากได้ความรักแบบนี้แล้วฉันก็ อยากได้คนรักที่เอาใจใส่ให้ของกำนันบ่อยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนมีมุมสาย dark อยู่ว่าทำไมแฟนไม่ทำให้ฉันแบบนี้บ้างเงี้ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้คือมีการแอบคิดนะคะมีการแอบคิดนิดนึง นะแต่เดี๋ยวดูไพ่ตรงอื่นว่ามีโอกาสที่จะได้ไหมก็มีโอกาสอยู่นะ เดี๋ยว พอดู ตรงตัวนะ ตรงตัวไพ่2ใบนะ8กับ4นะคะข้าวหลามตัดนะ อันเนี้ย ก็อาจจะมีโชคนะอาจมีการเจรจามีคำพูดมีการพูดคุยกันแล้วก็ได้มา มีเกณฑ์ เพราะว่า ทางมือด้านนี้นะ ก็จะมี คิงโพดำ นะคะมีโอกาสค่อนข้างสูง ที่ความคิดนี้ว่าอาจจะได้ของมาเพราะว่ามันมี10ติดกันมาเลยอยู่ใกล้ๆเลยนะคะอาจจะได้ของที่คุณปรารถนาจากคู่ของคุณก็ได้ไม่ว่าคุณจะ มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วหรือมีแฟนอยู่นะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ของได้สมความปรารถนานะไม่ว่าจะเป็น แก้วแหวนเงินทองลูก นะหรือของมีค่า เนี่ยอาจจะมีการเจรจาเกิดขึ้นคุณใกล้มากเลยเนี่ยมันขึ้นมาติดตัวคุณเลยนะคะอาจจะมีการเจรจาอะไรที่เป็นมงคลแล้วได้ของมาก็ได้หรืออาจจะเป็นแบบ มั่นงานมั่นก็ได้พ่อแม่ให้มั่นไว้ก่อนญาติพี่น้องรู้มั่นไว้ก่อนเลยก็มีความเป็นไปได้สูงนะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ของที่ดีด้วยของที่ถูกใจ มีเกณฑ์ที่จะได้แบบว่าสมความปรารถนาในสิ่งที่ตัวเองต้องการ นะคะ แล้วก็อันนี้ นะคะ อันนี้มันก็ขึ้น ถ้าคนไหนที่โสดนะคุณผู้ชายคนไหนที่โสดนะคะ มีเกณฑ์ที่จะ ได้แฟนนะ ได้แฟนเก่งด้วยได้แฟนฉลาดได้ คุณผู้ชายมีเกณฑ์ที่จะได้แฟนสวยและฉลาดมาก เป็นจอมวางแผน ผู้หญิงเขาจะเป็นจอมวางแผนนะเป็นคนฉลาดมากนะคะนะคุณก็ถ้าคุณอยากได้ผู้หญิงแบบเนี้ยคุณก็จะได้ นะคะเพราะว่า ชาวมังกรเนี่ยเป็นคนเก่งอยู่แล้วอะนะแล้วก็ชอบคนเก่งเหมือนกันชอบผู้หญิงเก่งเหมือนกันนะคะแล้วก็ เนี่ย ในความรักครั้งนี้ถ้าคุณเป็นคนโสดนะเนี่ยก็จะมีเหมือนกับว่า มีคนนำพามาให้รู้จักกันมีอาจจะมีการเดินทางไปทำงานหรืออะไรแล้วก็แจ็คพอตเจอกัน นะคะแล้วก็สานสัมพันธ์ได้นะสำหรับคนที่โสดนะคะมีเกณฑ์ที่จะ มีการเดินทางแล้วไปเจอคู่ไปจ้าเอ๋ เจอคู่กัน แต่ในไพ่เนี่ยจะขึ้นว่าบางทีอาจจะเหม็นขี้หน้ากันด้วยซ้ำเจอแรกๆไม่ชอบไม่ถูกชะตาแต่หลังๆอ่ะคนนี้เขาก็จะเข้ามานะคะคนที่เราไม่ค่อยถูกชะตาไม่ค่อยชอบเนี่ยจะเข้ามานะ คนโสดก็จะมีเกณฑ์ลักษณะแบบนี้เจอคู่แบบฉับพลันเจอคู่แบบไม่ตั้งใจเจอคู่แบบหลงไปแล้วก็มาเจอกัน อย่างเงี้ย มีเกณฑ์ที่จะเจอคนแปลกหน้าเรากลายมาเป็นคนรู้ใจที่หลัง เนี่ยมีเกณฑ์ค่อนข้างสูงมากนะคะแล้วก็เกณฑ์อย่างก็เพื่อนแนะนำมีเกณฑ์เพราะว่านี้มันก็หมายถึงเพื่อนได้นะคะ แล้วก็ คนที่มีแฟนอยู่แล้วคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ก็มีเกณฑ์ว่าความรักครั้งนี้จะสานสัมพันธ์ต่อไปเป็นอย่างอื่นได้เป็นแฟนก็อาจจะได้เลื่อนขึ้นมาจะแต่งงานนะอาจจะมีพิธีมั่นหมายอาจจะมีพิธีแต่งงานในอนาคต นะคะคือเหมือนว่าความรักความสัมพันธ์ของคนที่เป็นแฟนกันเนี่ยสามารถ พัฒนาต่อยอดขึ้นไปจนถึงขั้นแต่งงานแล้วสร้างครอบครัวกันได้เพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ของถูกใจจากแฟนแล้วก็มีงานมงคลในพิธีมงคลอะไรพวกนี้ มีเกณฑ์ค่อนข้างสูงสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ อันนี้อาจารย์เอา ไม่ได้เอาดวงของใครมาดูโดยตรงนะคะอันนี้เป็นการดูคร่าวๆประจำเดือนมิถุนายนนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะตรวจดวงชะตาเกี่ยวกับความรักหรือว่าเรื่องคู่ของตัวเอง นะคะว่าที่อยู่ เป็นยังไง ที่มีอยู่เป็นยังไงนะคะเข้ากันได้ไหมดวงสมพงษ์กันไหมแล้วก็อยู่ด้วยกันเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะคะถ้าใครสนใจนะคะก็ติดต่อน้องแอดมินมานะคะ ถ้าบุญสัมพันธ์กันอาจารย์ก็จะช่วยแนะนำให้ ทีนี้เรามาดูเหตุการณ์ของความรักที่จะเกิดขึ้น นะคะ ของชาวลัคนาราศีมังกร นะคะ คนที่จะได้แต่งงานนะคนที่จะเลือกคู่ที่ได้แต่งงานนะ มีเกณฑ์นะมีเกณฑ์ที่จะได้ของถูกใจแต่ว่าบางทีมันเป็นในส่วนของเรื่องความคิดน่ะ นะคะบางทีเราคิดเนี่ยเหมือนที่อาจารย์บอกทีแรกที่ขึ้นอยู่ในตำแหน่งความคิดน่ะเนี่ย10โพธิ์ดำเอกโพธิ์ดำ9โพธิ์ดำ คือมันเป็นความคิดในด้าน dark dark ของเราอ่ะ คือก็ไม่รู้จะใช้คำพูดว่ายังไงว่าอยากให้แฟนตัวเองคู่รักของตัวเองอ่ะทำแบบนี้ทำแบบนี้แต่ว่าในบางคู่อ่ะ เขาทำไม่ได้จริงๆในบางคู่อาจจะไม่ใช่คู่โรแมนติกไง มันก็จะมาทำเซอร์ไพรส์ทำอะไรก็ค่อนข้างยากอยู่แต่ในความคิดของชาวมังกรบางทีก็อยากได้แฟนกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแบบนี้แต่จริงๆแล้วในความเป็นจริงมันอาจจะไม่ได้ แต่ว่าดูโดยรวมจากไพ่ที่อยู่3ชุดนี้นะ คุณยังมีความโชคดีอยู่นะคะก็ยังมีคำพูดดีๆต่อกันนะคะ ยังมีคำพูดดีๆต่อกันอยู่ก็ถือว่าความรักครั้งนี้ของคนที่ มีครอบครัวก็ดีนะคะมีแฟนแล้วก็ดีคนโสดก็ดีเพราะฉะนั้น ชาวลัคนาราศีมังกรถือว่าไปได้ส่วนเรื่องที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันระหองระแหงแบบเดินทางไปไหนก็ทะเลาะกันไม่กินเส้นกันอันนี้มันมีอยู่แล้วนะคะมันมีทุกครอบครัวเลยอันนี้ก็คือให้ปล่อยวางไปแล้วก็มองจุดที่เราจะได้มานะคะ ท่านนี้ดูแล้ว คิดว่าใครคันไม้คันมือ มีดวงที่อยากจะได้ของกาแฟนะ รีบเลยรีบสวดมนต์แผ่เมตตาอธิษฐานให้เขาเลย นะคะรีบเลยแล้วอธิษฐานเอา เดี๋ยวก็จะประสบความสำเร็จเดี๋ยวก็จะได้สมความปรารถนานะเดี๋ยวจะได้สิ่งนั้นๆมาเอง นะ นี่เห็นไหม ไพ่ปู่ปัญจสิงขรนะคะอันนี้พระแม่อุมา อันนี้ปู่มุจลินเนี่ย เขาบอกว่าให้คุณถือศีลภาวนา เนี่ยแล้วก็จะได้สมบัตินะปู่มุจลินคือสมบัติที่เกี่ยวกับความรักอาจจะเป็นได้ มรดกก็ได้นะแบบแฟนไปซื้อคอนโดให้แบบเนี้ยก็ได้หรือพ่อแม่ให้มรดกก็ได้หรือแฟนซื้อรถถอยรถให้ใหม่ นะซื้อกำไลซื้อสร้อยเพชรแหวนเพชรอะไรให้ใหม่มันมีความเป็นไปได้นะเพราะว่าอันนี้ คือสมบัตินะคะคือทรัพย์สมบัตินะแล้วก็จะมีคนให้ นะคะ คือเป็นผู้ใหญ่ที่มีอำนาจเป็นผู้ใหญ่ที่มีอำนาจให้เพราะอาจารย์ตีความหมายว่าอาจจะเป็นแม่แฟนคุณก็ได้ นะคะ แม่แฟนคุณก็ได้อาจจะให้ของมีค่าแบบมีค่ามาก อย่างเงี้ยถึงบอกว่าในไพ่ชุดที่เป็นรูปคนน่ะก็คือชาวมังกรจะได้ของกำนันน่ะ ของมีค่าหรือว่าจะได้เข้าพิธีมั่นพิธีแต่งงานอะไรเนี่ยแหละ นะคะ แล้วเนี่ยเขาบอกว่าให้ทำบุญเยอะๆนะ เพราะว่าคุณได้เศียรปู่ปัญจสิงขรเนี่ยยิ่งเป็นมนุษย์ยิ่งต้องทำบุญเยอะนะเพราะว่าปู่ก็เคยเป็นมนุษย์เหมือนกันแล้วก็ไปสำเร็จเป็นเทวดานะด้วยบุญของท่านที่ท่านบำเพ็ญเพียรนะ มีความตั้งใจที่จะทำเพราะฉะนั้น คนไหนที่คิดว่าอยากได้ของจากแฟนนะของถูกใจของกำนันของมีค่าจากแฟนให้ทำบุญให้เขาสวดมนต์แผ่เมตตาให้เขาและอธิษฐานเอาเลยว่าขอให้แฟนรักขอให้ เขาให้ของถูกใจให้อะไรคือทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับแรงอธิษฐานของเรานะ ให้อธิษฐานเอาเลยนะคะถ้าคุณคนนั้นเป็นคนที่สวดมนต์ไหว้พระอยู่แล้วสำเร็จง่ายมากส่วนใครที่ยังไม่มีลูกก็มีเกณฑ์นะมีเกณฑ์ที่มีครอบครัวแล้วจะได้ลูกอันนี้ก็อธิษฐานขอหรือว่าไปใส่บาตรก็ได้ แล้วก็ สวดคาถาที่บูชาพระอินทร์เยอะๆแล้วก็แผ่เมตตาให้ท่านแล้วก็อธิษฐานว่า ขอบุตรเทวดานางฟ้านางสวรรค์มาเกิด นะคะให้ขอกับพระอินทร์ นะแล้วก็ขอพรพระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จเพราะว่าถ้า ขอลูกเนี่ยถ้าเป็นสายพญานาคนี่เยอะแยะมากมายเลยนะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะเพราะว่าเศียรพญานาคเกิดขึ้นด้วยนะคะ นะ ค่ะก็อันนี้ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะถ้า อยากได้ของก็ทำแบบที่อาจารย์บอกนะคะมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้อยู่แล้วทำเพิ่มอีกนิดนึงนะเผื่อจะได้เพิ่มแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะระวังตัวด้วยในช่วงโควิดนะคะอยู่บ้านเยอะๆไม่ต้องออกไปไหน work from home นะคะอันนี้เป็นห่วงแฟนคลับทุกคนเลยนะคะก็ฝากความห่วงใยผ่านคลิปนี้ไปก็แล้วกันนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนสวดมนต์ไหว้พระ นะแล้วก็สวดบทคาถาครูบาบุญชุ่มก็ได้ค่ะนะที่ท่านบอกมาก็จะได้แคล้วคลาดจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานานี้นะคะยังไงอาจารย์ก็ขอฝากคลิปอาจารย์ไว้ด้วยนะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปของเดือนหน้ากันค่ะขอบคุณค่ะ